เขาเลยเซาะร่องเลือดไว้
อ๋อ ก็คือร่องอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นะฮะพวกแทงสัตว์หรือแทงคนอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาดึงมันดึงไม่ออกดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับ
ครับ อืม
จะทำร่องเลือดนี้ไว้
โอ้โห
เพื่อเวลาเลือดวิ่งออกตรงนั้นแล้วจะดึงออกง่าย
ฉลาดจังเลยอ่ะ
ครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออ
นะครับ
อ่านี่เป็นน่องสิงเป็นน่องสิงแล้วก็มีร่องเลือด
แต่สมัยก่อน ครับ บางคนเขาจะตีลายใบเพื่อให้มีร่องเลือดร่องอากาศออกเนี่ยแหละครับ
ครับ อ๋อ
นี่ประมาณนี้
คือไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเพื่อการนี้ด้วย ผมขออนุญาตเปรียบเทียบระหว่างน่องสิงกับผีเสื้อนะครับ
ครับ ครับลายผีเสื้อครับ
โอ้โหเป็นความรู้ใหม่คุณผู้ชมเป็นความรู้ใหม่ที่
ครับ
เราต้องศึกษานะเราจะได้ไม่โดนนะ
ครับ
เราจะได้ไม่โดนนะ พี่แจ้เนี่ยกว่าที่เขาจะ
ครับ
มีวันนี้เนี่ย
ครับ
โดนเยอะไหมครับ
เออเล่นยังไงก็โดนอย่างนั้นแหละครับ <laughs> มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันแต่พอเข้าใจแล้วก็โดนน้อยลงครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผม
แต่
จะมาบอกว่าไม่เคยโดนเลย
ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ยังไงได้ครับทุกคนมีโอกาสหมดครับ
ครับผม
ครับถ้าไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแต่ต้องเอาความผิดพลาดมาเป็นครูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่ายอมแพ้
อ่า
ซื้อใหม่แล้วมาเทียบดู
อ่า
ว่าใช่ มันผิดกันตรงไหน
โดนเยอะที่สุดเท่าไหร่
มันไม่ใช่กันตรงไหน ก็เป็นแสนก็มีครับเป็นแสนก็มีครับ
อืมเยอะสุดแสน
ใช่ใช่ครับเป็นแสนก็มีครับ